สบายดีพี่น้อง ตอนนี้น้องนนท์ก็เป็นตากล้องให้อ้ายเป้เด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเป้สิตำแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ ตำแจ่วให้สร้างมื้อนี้พ่อของห้ามเพิ่น ออกมาแต่เช้าๆเลยพี่น้อง บ่าวเป้ก็บ่ได้ออกไปไหนเด้อพี่น้อง เบิ่งสร้างเขาเจ้าเฮ็ดถูกอันนั้นแล้วพิธีฮอดแล้วพี่น้อง ก็ล้างรถอีหยังนำรถแล้วบ่ได้ล้างรถอยู่บ้านก็ได้ แต่มา ออกมาก็บ่ได้ล้างพี่น้องค่ำมืด สิมาแต่งกินไว้ให้สร้างพี่น้องตอนเที่ยงเพราะว่าบ่ายๆจักหน่อยบ่าวเป้ก็สิออกไป ซื้ออิหยังอุปกรณ์ที่เพิ่นสั่งนั่นล่ะ เป็นคู่บ่ใส่ปูนใส่น้ำอิหยังหิ้วไปนะพี่น้อง แล้วก็ตะปูเพิ่นสั่งนะพี่น้อง แล้วบ่าวเป้ก็สิไปเปลี่ยนฝันอีกเพอ สิ้นเดือนแล้วเด้พี่น้อง เสื้อมืดบ่น้องนนท์นะ
เสือหมดเลยรถ
โอ้ยเสื้อตู้เย็นไว้จนแห้วพี่น้องเอ้ย หม้อกระทะก็ลืมห้ามมาพี่น้องเอ้ยจนกลายเป็นต้มไข่ตอนแรกว่าสีดาสีทอด <coughs> อันนี้หาสีตำแจ่ว เจ้าจี้เจ้า
จีเอา
ข้าวกับนึ่งฮ้อนๆมันก็ซุปปกติเลยพี่น้องเอ้ย นี่ฮ้อนๆเลย รู้เรื่องนี้ เมนูเห็ดให้สร้างกินนี่ ตำแจ่วบ้านเฮาพี่น้องแล้วก็นึ่งผัก แต่จุหันนี่เขาไม่ได้ให้จ้ามให้ไปวัน
บ่
ห้างชาวแตน
หาแต่เพอร่อน
เพื่อร่อนเนาะไปซื้อเพอเนาะ พอเป้ก็บ่ทันได้ซื้อในกินแล้วยังบ่ว่าในตู้เบิดแหละพี่น้อง ซื้อยังไว้ก็ได้ ได้ตอนแรกนะพี่น้องเพราะว่าสร้างมันก็เริ่มมาก็ยังเฮ็ดให้บ่าวเป้แล้วบ่าวเป้ก็สิซื้อแนวกินเฮ็ดไว้ให้สร้างกินตอนเที่ยงอะนะ ตอนเช้าเราเพิ่นกินข้าวมาแต่บ้านเองเนาะน้องนนท์เนาะ
แม่น
น้องนุชอะอ้ายสามารถ มื้อนี้เป็นข่าวดีของน้องนุชเพิ่นอยากใส่แฟชั่นพี่น้องแนวเพิ่นห่าง ถ้าเบิ่งเด้อเด้อว่าสิคืออยู่บ่ จะขึ้นได้เพิ่นอยากใส่พี่น้องเอ้ย บ่ไปเอาเงินไปซื้อกระแป้งน้ำแดงกันยังมีรอดนะสิไปใส่ ป้ามาสนิทเนาะเอามา
เอาล่ะ
โอ้ยเสียดายไม่ได้มาเกาะเนาะ ได้แล้วเนาะ
พอแล้ว
วันนี้เราเตรียมกับข้าวให้ทาน กระโตกตีนตัวเหลือนึงอันนี้กระโตกข้าวข้าวแต่ก็มีกระโตกน้อยข้าวข้าว
คือกันนะยังไม่ได้ล่าง
คือกันหรอ มันคือเตียงสัตว์เลย นี่เป็นแก้วแล้วพี่น้อง สายก็มีผออีกพี่น้องเลย เดี๋ยวสร้างสายอีก เสียไม่ทันปีใหม่พี่น้องเลย ใครซองหน่อย เดี๋ยวไปซื้อนั่นเดินนู่นไปจะนอน ซื้อเพออันนั้น ถ้าเทงเทงก้อนนี่แจ้งไว้ซื้อพี่น้อง หนึ่งพักของพวกเรา เด้อ หนึ่งพักพี่น้อง ชุกกันว่า ผักกาดพี่น้องหนึ่งผักกาด นี่แหละอาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กินสิ้นลายกะบอดีกินผักกินหญ้าเนี่ยสมองบำรุงร่างกาย นี่ละฮ้อนๆเลย พอบังห้ามกินข้าวเลยบ่ ตอนนี้ก็จังโมงเก้าเดี๋ยวสิบโมง ทอดไข่หม้อใหญ่หม้อกระทะไม่ได้ห้าวมาเดี๋ยวไปซื้อมา นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปซื้อแนวกินมาเพิ่มอีก หนึ่งผักจ้าพี่น้อง หนึ่งผักกาด แล้วก็เจียวพี่น้องแล้วก็ไข่ เดี๋ยวบ่าวเป้ก็จะซื้อไปซื้อหมูซื้อหยังมาไว้ในตู้เฮ็ดให้เพิ่นกินนะพี่น้อง แบบไอ้น้องเขาเองนะพี่น้องเอ้ยอาศัยเพิ่นอาศัยตัวนะ เลยเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วก็ พอน้ำพักน้ำแหงกันพี่น้อง ก็ก็เดินกับพาพี่น้องติดตามเบิ่งโฆษณากดไลค์กดแชร์บ่าวเป้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาแล้วพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่าวเป้เด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องวันนี้ไปเบิ่งบอลเขาเจ้ากำลังถูกเนาะ เบิ่งพี่น้องสายบ่าวเป้บ่ได้พอซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> พอบางงามเพิ่นมาขัด <laughs> เม่นแต่ขี้แมว <laughs> ขี้แมวน้องน้องนุชมันมาขี้อยู่อันนี้นั้นบ่าวเป้ว่าเออแมวไปขี้ใช่เลยเด้พอบางงามเพิ่นมาซ่านเอาสายแล้วเห็นแต่ขี้แมวเพิ่นจมว่าเม่นนะเม่น เดี๋ยวบ่าวเป้ก็สิสร้างมาใหม่ แต่อีต้นดินบอกก็ไว้ไก่บ่อนก้อแหงเลยพี่น้องดงพิษบอนแหละที่แท้เฮาจะพุ่นก็ดีเนาะเนาะน้องดอน
แม่น
เป็นคนใหม่จับไปพี่น้องซอยกันพี่น้องซีไอ้น้องเฮา ยาผู้หนึ่งจับแล้วก็ผู้หนึ่งเป็นชลับกันไปกันมาพี่น้องผู้หนึ่งได้เวกับผู้หนึ่งจับนะพี่น้อง วันนี้ก็ล่างโลดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานวันนี้พี่น้องเพิ่นก็มาทุบแต่เช้า แต่เตอร์แล้วนะ ไม่ได้ชาวล่างก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ
พวกไม้
เอาที่เอามา โอ้ ก่อนแล้วก็ได้เก็บไปที่แก่พีเตอร์แล้วเนาะ
อืมเอาไปไหว้กระถินมึงได้กระถินเรียกปรับพื้นก็ได้
ถ้าถ้าปั๊บพูดเลยเนาะ
อืม
ได้ป่ะ
ได้
เออ
แล้วทุบทุบทุบก็มุนแล้วค่อยทุบไปหน่อยทีนี้มุน
แม่ เออมันเป๋
เล็กเอาไว้
เวลากระเทิบเหมาะนี่เนาะ
อืม ทุบปรับพื้นเลย
แป๊บเดียวพี่น้อง
ปรับพื้นเราเอาซ่าปุ๊บ
เพิ่นออกมาทุบคดีอันนึงแล้ว เอาทุบแบบ ปูพื้นเลยเนาะ
อ
เวลากันยังจะโบก
ืม ให้มันสูงไว้ก็ได้ให้น้ำไหลพี่ปรับปรับพี่
เนาะ
มาทางหลังนี่ก็ได้นี่มันยังต่ำนี่บ่เป้
กอดผักไงอยู่นะ ฮะ
ทำบ่อหน้าก็ทุบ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 มันมุนทั้งหลังนี่มันต่ำนี่
เนาะทุบไปพูดก็ได้เนาะ
มวยน้ำหง
ดีแล้วก็เจ้าก็แบบเราไม่ได้ซื้อเล็กกันซื้อเล็กนี่ทุบรวมได้นี่
เฮ้ยทุบเอาเล็กนะ ตัดเล็ก
มีแต่อันนั้น เป็นจี้ เนี่ยพี่น้องเพิ่นก็เริ่มสีก้อยังขึ้น
อืม
ก็จับเลยบ่ครับจับเลยบ่
นี่แหละจำตัวนี้แหละจำไม้นี่แหละ
เออจับไม้นี่เนาะแล้วก็ตีใส่ดาดเจอ
อืม เออที่ใช้ไม้ตัวนี้แหละ
เนาะ
พึ่งกระดาน
ทันมาปีใหม่
แล่นจากไม้
ตามนี้ทันก็ยากพี่น้องก็แต่ได้เหตุนะนะพี่น้องเอ้ย
อืม
เพื่อที่รอดก็ยังบักอะไรมือเนาะ
โอ้ย บอดมันทิศหนึ่งก็แล้วแล้ว
ทิศหนึ่งก็แล้วเนาะก็แป๊บเดียว
มันนี่ก็ ก็นี่ก็ ก็จะแค่มือเดียวแล้วนะ
ที่เอาข้าวมากินนี่แหละพี่น้องผลงานตอนเช้ามื้อนี้พี่น้องก็พ่อบังห้ามมื้อนี้แหละ อาศัยกันเพิ่นมาเฮ็ดแต่เช้าเมื่อวานนี้คาเว่เพิ่นไปไปล่มโง่พี่น้องบ่เป้กับซอยซองหวีก็เลิกตับแต่ตอนนี้บ่บังห้าม
จักเออ
ตับแต่ตอนนี้น้อยหนึ่ง
น้อยนึง เออจักเขาผูปันทู่
เขากล้าเอาบ่ไม่ได้เผาบ่
โอ้เผาเลย
เผาบ่สิ่งมันขึ้นเหวอะลี
โอ้ยงัว
โง่เท่าบ่
จะเผาเออ งัวจะเผาเนี่ยมันลูกมันนั่น ตายข้าท้อง มันล้มตกพัฒนา
เออตกขนาดแล้วลุกไม่ได้
เออมันงัว
เป็นโง่ช่วยปีนั่นแหละมันจะล่มแบบนี้แต่พอไปหายก่อน
เออ
หายได้ล้านหนึ่งมันไม่ได้แพง
มันหนักท้องมันแน่ท้องมันลูกเด้
ลูกอยู่เนาะเออมันได้ลูกอีกอยู่ไหนน่ะ
เออ
ป้า
ลูกไม่น้องมันนี่อยู่คอยต้มมัดมือว่านี่
ทั้งลูกกินทั้งลูกมันเลย
เออ
ป้าพี่น้องงูล่มเมื่อวานเนี่ย ตกขนาดหรือลูกบ่ได้
โอ้ยอยากให้มันถ่ายมึงเด้นั่งกินข้าวหมูเลยเนาะ ว่า
ก็ก็จะจะซื้อซอยจุไม่ได้ซอยจนซี่มันเน่แล้วก็ไม่ได้เพอเจอมันเป็นอันนี้เลยโลเอา
อืม ไปลวกเอา
เออพากันโลกิน
ลวก
คอยซื้อคอยวางจะจะได้ตับแบบนั้น
โอ้ยเจ้าบ่สั่ง ดังหากเนาะ หรือว่าจังใดล่ะเขาปั่นพูดคือว่า
เขาปานพูดพอกันอยู่บ่นะได้จะพูดนะ
อือสิบสี่สิบห้า
บ่ คันแม่บางครั้งมีบ่ค่อยหวานนี่บ่อาจจะไม่ได้ค่อย
อืม
ดีกว่าแม่บางครั้งบ่หมาหวานนี่เขาเป้ก็เลยสร้าง
มา คำจองว่าเขาตับอีกเด้อเพิ่ม เอาให้
เออพูดละแซมด้วยประมาณสองพูดแยกแยกพูดห้าสิบ
เออ
น้ำนั้นเนาะเอาท่อ
เอาทองมาให้เนาะเอาทอง ล่างอันนี้เลย
มอยพอดนะมอยนะพอดนะ เลขอ่ะ
ล่างบ่ได้ยันบ่จับ คือมันไม่ใช่
สบาย ท่อกับมันอยู่ใกล้เวลาหาผสมปูนกันนะ โอ้ยมีพลาดอารมณ์เป็นว่า ไปลงไก่โพด เนาะ เต็มที่ลงบ้านนั่นหม้อเจาะเลย
อืม
อันนี้ว่าไก่ดี
โอ้เห็นไก่เพิ่น ขึ้นมาจะมันบ่บ่จับ
เบิ่งนาพระเจ้าโบกกับนาเจอกันนะ สายมีข้างมาเลยว่าบางคำ เนาะ
เอาเลยก็ได้
แล้วก็พูดกิ้งนึงแล้วก็ตะตะปูแฟดเนาะ
เออ
นี่แหละพี่น้องได้สร้างสายยังมา สร้างมากันว่าพ่อยังไม่ทันได้มานะทันได้รถเข้ามาเขาเข้ามาทอดอยู่บ้านนี้เดี๋ยวก่อนเด้อ
เออเออ
เขาจะไปสร้างมาเออ
รถน้อยแต่ว่า
เออเอาห้าแสน
เนาะ เออ
ห้าแสนพอดีเนาะ
พอดี
เออ นี่ละข้ามาทอดกันนี่สบายมันใกล้ใกล้มันเนาะ เอาพี่น้องฝากไว้สำหรับเรื่องคลิปนี้ก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้การเคลื่อนไหวบ่เป้ที่ พ่อห้องได้สำใดพี่น้องการอัปเดตแต่ละมื้อว่า เมื่อได้สำเร็จเนาะติดตามนำกันพี่น้อง อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่เป้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าไปเด้อสบายดีบ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ